นะโม หนูต้องตื่นนอนบ้างแล้วนะ นอนเกินไม่ได้ หนูต้องตื่นนอนแล้ว นะโม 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 หนู ตื่น ไม่ได้ตื่น ตื่นนอนได้แล้ว ตื่นนอนได้แล้ว นอนเยอะไปก็ไม่ดี สมองไม่ได้ทำงาน สมองไม่ได้ทำงาน จะเป็นพยาธิขึ้นในท้องนะรู้เปล่า นอนเยอะไม่ได้ลูก เฮ้ย เฮ้ย เน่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 มาตื่นได้แล้ว ดึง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 ตึงตึงตึงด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 ึงนะโมนี่ นี่
ผมเสียใจกับคุณด้วยนะเรื่องงาน แต่ผมคงจะไปเป็น